สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆพอดีเห็นตัวกิจกรรมใหม่บางคนก็มีคำถามกันอยู่เยอะนะว่าตัวของแบ็กฟูเนียเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคือเราก็ต้องเอาเหรียญตัวเนี้ย มาแลกกันเพื่อนฮะมาแลกของตามนี้เลยถ้าเกิดเราแลกของทุกอย่างหมดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้กล่องนะครับกล่องรวมธาตุมืดนะครับจะมีตัว Emergent เลือกได้ธาตุมืดนะแต่ไม่ใช่พื้นฟ้านะบอกก่อนไม่ใช่พื้นฟ้านะครับแล้วก็จะมีตัวของกล่องเลือกอาวุธมืดทั่วไปนะก็จะมีอาวุธมืดของทุกอาชีพเลยห้าอาชีพนะครับแต่ย้ำเป็นพื้นธรรมดานะครับไม่ใช่พื้นฟ้านะแล้วก็ Emergent สี่ตัวเนี่ยครับก็จะมีตามนี้เลยตามรูปไปนะก็จะมีน้องวัวนะครับน้องไดโนเซรอสนะครับน้องพอกพังแล้วก็น้อง นกกระปูด <laughs> มันชื่ออะไรวะเรียกนกกระปูดมาตลอดเลย เรียกน้องนกกระปูดแล้วกันนะก็มีสี่ตัวนี้ให้เลือกนะถ้าเกิดใครอยากได้ตัวไหนไปเสริมก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะ แล้วก็แหล่งที่มาเพื่อนกดตรงนี้เลยนะการของ <laughs> การของอะไรวะ คือเหรียญเนี่ยมันจะได้จากห้าวิธีการเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีการรีทุกวันนะก็คือจะเป็นการโยนน้ำพุสิบครั้งนะครับได้ครั้งละห้าก็คือได้ห้าสิบเหรียญตรงนี้นะ เราก็มากลางเมืองเพื่อนเราก็กดโยนไปเรื่อยฮะ สิบครั้งเราก็จะได้ตามนี้เลยเห็นไหมไหมได้ก็ได้ครั้งละห้าครั้งละห้าแล้วก็ของไอ้พวกเศษกล่องไม้เนี่ยเหรียญตาผสมไม้พวกนี้เราได้อยู่แล้วเพื่อนนะ เนี่ยเราก็ได้อยู่แล้วก็เราก็โยนไปโยนไปฮะโยนไปเรื่อยฮะ จนครบสิบครั้งนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวถ้าครบสิบครั้งเนี่ยเราก็ไปทำกิจกรรมต่อกันนะแต่บางอย่างผมทำไปแล้วนะผมบอกก่อนผมทำไปแล้วนะก็เลยอาจจะทำได้ดูให้ <laughs> ทำให้ดูไม่ครบเออทำให้ดูไม่ครบหน่อยนะฮะก็เดี๋ยว แต่จะบอกแล้วกันว่าทำยังไงนะครับคนที่ยังงงยังติดๆอยู่นะอ่ะก็ตามนี้เลยนะก็เรามาปาเหรียญน้ำพุนะฮะอีกสองครั้งให้ครบอ่ะเดี๋ยวผมมาไม่ครบเลยกันอีกสองครั้งเอง ก็ปาครบสิบครั้งนะครับก็ทำทุกวันนะรีทุกบ่ายโมงเวลาเดิมนะครับเวลาเดิมนะ อ่ะครบแล้ว ทีเนี้ยเพื่อนๆก็ ไปทำอะไรต่อเอ่ยอ่ะทำลายกล่องกำลังไม้นะครับคือถ้าเป็นอันนี้เองอ่ะโซนเยอะๆเลยอยู่โซนนี้เพื่อนแถวเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าป่ะเออเดี๋ยวจบแป๊บนึงนะ มาแล้วเพื่อนๆมันอยู่โซนนี้นะครับมันโซนอยู่ใกล้ๆกับอ่านกนางแอ่นนะครับแล้วก็ระหว่าง quest กวาดล้างนะก็จะมีเนี่ย พวกถ้วยหายพวกนี้เยอะมากเลยเพื่อนมาเตะก็ครั้งละสิบนะครับแต่ต้องเตะในเมืองนะผมเตะนอกเมืองผมไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจเป็นที่บั๊กหรืออะไรนะ อ่ะ แต่ก็ในเมืองได้นะเพื่อนก็ไปเตะในเมืองแล้วกันแล้วก็ต่อมาเรื่องของ คนต้นไม้กระถางต้นไม้นะครับหลักๆก็ตรงเนี้ยคือครบถ้วนเลยผมบอกเลยครบถ้วนเลยเห็นปะเนี่ย มันก็จะมีกระถางเห็นปะเราก็ไปกดคนนะ เนี่ยเราก็จะได้มาไหมได้เหรียญมาปุ๊บหรือจะเตะต้นไม้ก็ได้นะเตะต้นเตะต้นไม้นะ อืม เห็นไหมได้เหมือนกันคือโซนเนี้ยครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไหต้นไม้คุยต้นไม้อะไรเงี้ยโซนนี้ครบหมดไม่ต้องห่วงเพื่อนนะผมว่าในเมืองแบบ น่าจะไม่เกินห้าทีสิบนาทีก็จบแล้วแบบเดียวอะอ้าวมีคนเย่ <laughs> อือ อ่ะ ผมไปก่อนละกันเดี๋ยวมาทำต่อเองฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของกำจัด monster อันนี้เพื่อนก็ไปปล่อย bot นะครับปล่อย bot <laughs> เรียกกันได้วะก็ไปเก็บเลเวลอ่ะพูดง่ายๆนะไปเก็บเลเวลนะครับตาม map ทั่วไปหรือว่าจะ Field Chaos อะไรก็ได้แล้วแต่เป็นเพื่อนเลยนะฮะได้ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ สุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าทำหมดแล้วนี้หมดแล้วปะเนี่ยไอ้เขี้ยวหมดแล้วนะครับเหลือ mission เพื่อนๆก็คือต้องลงเขตแดนมิติพวกนี้นะคือเขตแดนมิติเนี่ยเพื่อนจะลง ที่ไหนก็ได้นะเพื่อนชั้นไหนก็ได้นะครับแล้วก็ได้ครั้งละร้อยเหรียญนะ ผมลองลงให้ดูไหม คืออันเนี้ยมันไม่อั้นนะนึกออกปะมันไม่อั้นนะเพื่อนลงได้เรื่อยๆเลยนะยาวๆเลยนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนผมมีอยู่แปดร้อยเหรียญใช่ปะถ้าเกิดผมลงผมจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่วะ แบบแบบแบบ อืมฮึ ได้อีกร้อยหนึ่งก็เป็นเก้าเหรียญดูดูแล้วกันว่าได้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน ชั้นสี่ไหวปะเออไหวอยู่ฮะ เฮ้ยตอนเช้าจะมีคนลงวะวะโอ้โหหนึ่งทับห้าเลย เดี๋ยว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  ช่วงเช้านี่คนเล่นน้อยหรือเปล่าเนี่ย เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คืออยากลงให้ดูนะแต่ผมไม่รู้มีคนลงเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนว่าดันไหนคนเยอะบ้างนะครับ อันนี้คนเยอะไหม ขอความช่วยเหลือ <laughs> ดูทรงก็ต้องขอความช่วยเหลือแน่ๆเลยว่ะ มีคนปะ เออสี่ทับห้าได้อยู่เพื่อนได้อยู่อะ เดี๋ยวผมลงให้ดูนะจากเก้าเอ้ยเท่าไหร่วะแปดร้อยใช่ป่ะแปดร้อยเราต้องมีเก้าร้อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะ
One hour later.
โอเคเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วฮะลงดันเสร็จแล้วนะนี่เมื่อกี้ผม skip ไปเร็วๆนะครับก็เลย <laughs> อาจจะตัดหายไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาดูนะครับ อ่ะลองกันเลยฮะ เฮ้ยกด skip ก่อน นี่ผมก็ไม่ได้ลงมานานแล้วเนี่ย <laughs> คือขี้เกียจลงด้วยไม่ใช่ไรฮะ อุ้ย damage บวยจัดเลยฮะ อืม โอเคฮะเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ ลงจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า เราได้เหรียญมายังนะอันนี้ไม่ได้ขึ้นของอะไรมาเลยนะครับเดี๋ยวดูในนี้ แบ็กฟูเนียเห็นไหม เป็นเก้าร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้จากแปดร้อยเป็นเก้าร้อยแล้วก็แหล่งที่มานี่เองปะ คือเพื่อนมีตั๋วเท่าไหร่ก็อัดเท่านั้นเลยเพื่อนคือมันแบบไม่อั้นอยู่แล้วนะครับก็ อย่าลืมมาเล่นกันแล้วกันนะผมว่ามันก็เป็นของแจกฟรีนะฮะทุกคนนะก็โอ้โหคนเพียบเลยตรงนี้ <laughs> มานั่งคุยนั่งเตะนั่งหากันอยู่นะฮะก็เป็นกิจกรรมตอนนี้นะก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการทำกิจกรรมอยู่นะว่าทำยังไงบ้างทุกอย่างที่ผมไล่ดูทุก process ให้หมดเลยนะว่าทำอะไรยังไงนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้ผมรบกวนเพื่อนกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดตัวไลค์แล้วก็ sub เพจให้ผมนิดนึงนะครับพอดี <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ sub ให้เลยนะครับเดี๋ยวรบกวนเพื่อนนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็สุดท้ายเลยมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับบ๊ายบายครับผม